มันเลยเกิดไอเดียมันเลยเกิดความปิ๊งเพราะตอนนั้นครูกำลังทำสบู่ อย่างที่ครูเล่าให้ฟังชาเนี่ยไม่ได้มาจากการที่เริ่มทำธุรกิจนะคะบอกเลยแต่นี่ค่ะตัวแรกที่มาจากสมองมาจากสองมือมาจากความคิดมาจากความต่างคิดต่างอย่างถูกต้องนะคะครูก็เลยให้เขาส่งสครับถั่วมาให้ดูครูอยากรู้ครูสนใจครูพูดอย่างนี้แต่เขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีของนะพี่พร คือต้องผูกขาด เสร็จแล้วอะค่ะไม่เป็นไรส่งมาให้พี่ดูหน่อยคุณเชื่อไหมพอครูเห็นครูถึงได้กับว้าวเลยนะคะแล้วครู ก็ลองลองทำเองแบบเลียนแบบสครับกาแฟ ลองทำสบู่ด้วยตัวเองเป็น handmade นะคะคุณมันคือดีมันคือใช่มันคือสุดยอดของนวัตกรรมของครูเลยนะคะมันคือสุดนวัตกรรมที่ครูได้คิดค้นนะคะเสร็จแล้ว แต่กลิ่นมันไม่ได้เพราะถั่วดาวอินคามันไม่มีกลิ่นนะคะมันเป็นกลิ่นหืนๆเป็นกลิ่นถั่วๆค่ะนะคะแล้วเสร็จแล้วครูค่ะก็เลยแบบว่าฉันอยากทำอ่ะครูเลยตัดสินใจนะคะคุยกับเจ้าของเขาเลยนะคะเป็นรุ่นน้องครูตัดสินใจคุยเลยค่ะว่าครูอยากทำสบู่สครับถั่วดาวอินคาเขาบอกว่าเอ้ยเขาก็อึ้งเหมือนกันนะในความคิดของครูแล้วครูค่ะก็ส่งผลิตภัณฑ์ที่ครูทำเองกับมือส่งไปให้เขาว่านี่คือครูทำเอง จึงเป็นที่มานะคะของการคุยกันว่าเราต้องการให้สบู่ของเราเนี่ยที่ใบหน้าหรือลำตัวครูก็เน้นไปที่ใบหน้าเพราะอย่างที่ครูบอกว่าครูค่ะเป็นฝ้าเลือดเพราะครูผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดนะคะกินยาเยอะจึงเกิดฝ้าฟันเหลืองเกิดฝ้าโอ้ยพูดจนดูไม่ได้อะค่ะคือพูดถึงตัวเองแล้วดูแทบไม่ได้คือไม่ได้เป็นนางฟ้าแบบนี้นะคะทีนี้พอหลังจากนั้นน้องอะรู้สึกแบบเห็นดีด้วย ผลิตมาครั้งแรกแต่กว่าจะผลิตได้นะคะคิดกันนะว่าต้องใส่น้ำนมเพราะน้ำนมช่วยอะไรเราก็ตื้อตื้อตื้อเฮ้ยใส่น้ำนมข้าวด้วยนะ ใส่น้ำนมข้าวใส่ใบชาทำไมเราจึงใส่ใบชาใบชามีคาเฟอีนหลายคนก็รู้นะคะคาเฟอีนเนี่ยใครว่ามีโทษอย่างเดียวคะคาเฟอีนนี่คือตัวกระตุ้น มันกระตุ้นภายในเวลาใครกินคาเฟอีนไปเยอะๆจะไม่อยากหลับร่างกายจะกระตุ้น สารเสพติดอะไรหลายๆอย่างมีคาเฟอีนอยู่ในนั้นนะคะเพราะมันจะเป็นสารกระตุ้นทำให้เรา alert ทำให้เราไม่ง่วงทำให้เราแบบทำงานได้ทั้งวันทั้งคืน คุณลองมานึกดูสิมันคือสารกระตุ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราอะค่ะเอาสามารถสกัดเอา จากใบชาเขียวยอดใบชาเขียวยอดใบชาขาวได้หมดนะคะถ้าเราสามารถใช้สารสกัดจากเขาได้ มันจะไปกระตุ้นมันเหมือนการไปกระตุ้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราศึกษาไปด้วยกันกับน้องคือครูอ่ะเป็นคนที่ชอบคิดค้นน้องยังบอกเลยว่าพี่น่าจะเรียนวิทยาศาสตร์เนาะน้องเป็นคนพูดเองนะคะเพราะครูอ่ะชอบคิดค้นอะไรประหลาดประหลาดน้องบอก คือครูคิดค้นว่าถ้ามันไปกระตุ้นคือถ้าคาเฟอีนนะคะหรือสารกระตุ้นพวกนี้ค่ะมันกระตุ้นภายในได้มันย่อมมีสารบางตัวกระตุ้นภายนอกได้นั่นแหละค่ะเป็นที่มาที่ทำให้ครูค่ะ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเพื่อกระตุ้น ใช้ไปนวดไปฟินไปกระตุ้นไป หน้าเราอะค่ะเมื่อถูกกระตุ้นทุกวันถูกขัดทุกวันถูกขัดด้วยสครับถั่วทุกวันถูกกระตุ้นทุกวันถูกน้ำนมไปฟื้นฟูทุกวันคุณ มันก็จะออกมาแบบนี้ คือแบบที่ใครๆก็ว่าไปศัลยกรรม นะคะมันเนี่ยค่ะจริงๆครูมีรอยลึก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 มากเลยนะคะนี่คือดีแบบดีจนแบบหาที่ติไม่ได้แล้วนี่คือดีแล้วนะคะเพราะครูค่ะหน้าเหี่ยวมาจากการที่ครู เปลี่ยนอวัยวะแล้วร่างกายค่ะเซลล์มันถูกดึงเหมือนเซลล์มันมีหย่อนคล้อยมีถูกดึงมีอะไรแบบนี้ค่ะ นะแต่อันนี้พูดตามหมอบอกแต่ว่าตอนนี้ค่ะเห็นไหมคะนี่คืออย่างที่ครูบอกว่าหาความต่างให้ได้ฟังนะ